มาค่ะจบแล้วนะคะสำหรับเส้นนี้นะคะ ร้านเรานะคะได้ทำการถอดนะคะ กรอบเดิมออกนะคะ แล้วก็ถอดสายเดิมออกด้วยนะคะ แล้วก็ใส่สายเงินใหม่เข้าไปนะคะ ดัดโค้งเลสนะคะ แล้วก็ล้างชุบใหม่ลงยาใหม่ทั้งเส้นนะคะ เส้นนี้นะคะงบนะคะทั้งหมดนะคะอยู่ที่ 4,800 บาทนะคะ เราดัดโค้งให้ฟรีนะคะ เชื่อมต่อสายให้ฟรีด้วยนะคะ ส่งกลับให้ลูกค้าฟรีด้วยอีกเช่นกันค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะนำมาล้างชุบหรือว่าทำลงยาใหม่ทำบำรุงตัวเลสใหม่นะคะ ก็สามารถส่งมาได้นะคะ ส่งมาเราส่งกลับให้ฟรีนะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะเลี่ยมเงินเลี่ยมทองนะคะ เพื่อป้องกันหน้าหลวงพ่อสึกนะคะ ก็ทำได้เช่นกันค่ะ เปลี่ยนสายเงินสายทองเรามีหมดนะคะทำทุกอย่างนะคะ ทุกอย่างเกี่ยวกับหลวงพ่อรวยเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถส่งเลสมาได้เลยจ้า หรือจะมาหน้าร้านก็ได้นะคะ ร้านอยู่ห้างทองรักษ์ศิริอยุธยานะคะ อยู่ในตัวเมืองอยุธยาเลยค่ะ